สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะวันนี้ อย่าดิลูก ก็นี่คือสภาพตอนเจ็ดคนแล้วนะคะ เรามาดูกัน นี่ก็ยังไม่แห้งดี แต่ก็เยอะแล้วนะคะ
ผมบอกว่าคุณจะเล่นเกมไหมเล่นสักเพลงหนึ่ง
<laughs> มาของเก้าอี้ของน้องนะคะ น้องชอบนั่งเก้าอี้แบบนี้ เอ๊ะ โอ้ยขอโทษลูกขอโทษ เมื่อกี้เลียใหญ่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เลียเพราะว่าขอบคุณหมอมีหมอมีอุตส่าห์อาบน้ำให้ทุกอาทิตย์เลย เพราะว่ากระต่ายตัวนี้ชอบอาบน้ำเป็นที่สุด ชอบเล่นน้ำเป็นที่สุดเลยนะคะ อืม นี่นะคะยังแต่งขนตัวเองไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าขนมันยังไม่แห้ง เท่าไหร่ข้างบนนี้แห้งหมดแล้ว ปิวสวนเลย โอเคค่ะ นี่นะคะอาบน้ำแล้ว ดูหางดูหาง หางยัง กระตุ้งกระติ้งยังไม่แห้งดี โอเค เดี๋ยวก็เป็นทรงเดิมแล้วนะคะลูก ค่ะ